นักโบราณคดีค้นพบภาพแกะสลักม้าและสัตว์อื่นๆอีกสี่ชนิดอายุกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีบนก้อนหินทรายในการขุดค้นใกล้สถานีรถไฟอองกูแลมทางตอนเหนือของเมืองบอร์โดซ์มันมีลวดลายล้อมรอบสัตว์ต่างๆบนภาพแกะสลักซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าภาพเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในช่วงยุคอาซิเลียนซึ่งเป็นช่วงปลายยุคหินเก่าและต้นยุคหินกลางที่การใช้เครื่องมือเจริญรุ่งเรืองในยุโรปแผ่นหินทรายขนาด ยี่สิบห้าคูณสิบแปด เซนติเมตร ปรากฏเป็นรูปม้าที่ส่วนหัวขาดหายไป โดยมีลำตัวและขาครบสี่ข้าง พร้อมกีบสามข้างที่ดูสมจริง ซึ่งใกล้ๆกันมีภาพแกะสลักสัตว์ขนาดเล็กที่น่าจะเป็นกวางและม้าอีกตัว ซึ่งยังมีโครงร่างของวัวป่าสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วด้วย สถานที่แห่งนี้เคยถูกใช้โดยนักล่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ชาวอาซิเลียน ตามหลักฐานอุปกรณ์โบราณ เช่น เครื่องขูดหิน เตาผิงและกระดูกสัตว์ นอกจากนี้ยังขุดพบหัวลูกศรและหินเหล็กไฟที่ตัดมาจากบริเวณนี้อีกด้วย